อ้าว ทำไร ฮัลโหลค่ะแมน say hello
Hello.
<laughs> เบฟเบฟยืนสกีดิ อันนี้ก็คือห้อง activity แล้วห้องดูหนังห้องเล่นเกม เจมีนนะเจมีนไปจองเก้าอี้นั่งเร็ว
นั่งทำไม Look at mama. Eh, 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 no, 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 no.
เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวคลิปต่อไปรอดูเอิร์ธเล่นสกีอ่าไหนไหนท่าขอท่าก่อน
ยังประกอบไม่เสร็จเลย
เร็วขอท่าก่อน เออ <laughs> ตอนนั้นเราตอนนั้นที่ไปเกาหลีทำไมไม่ได้ท่านี้อะ เวฟ ไหนทำท่าใหม่ดิ ลงลงลง <laughs> นี่คือลงจากเทือกเขาเลย <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงเธอขอถ่ายข้างหน้าก่อน เธอมีไมเคิลด้วยนะ คืนนี้เธอต้องเป็นแน่ๆเลย อ่ะเบฟเริ่มทำนี้ เร็วสกีเร็ว เร็วๆก่อน
Yeah, yeah, yeah,
เร็วๆ
yeah.
<laughs>